นึกแล้วเชียวว่าจะต้องเสด็จไปไหนมากับองค์หญิง
ไม่อยากรู้ว่าฝ่าบาทต้องการพบหม่อมฉันด้วยเรื่องอะไร
ไปไหนกันมาตั้งนาน
ทำไมรับสั่งอย่างนี้ล่ะเพคะ ในเมื่อกุสารัฐนี่เป็นบ้านเมืองของหญิง ทำไมหญิงจะไปไหนมาไหนตามความพอใจของหญิงเองไม่ได้
องค์หญิง เจ้าชายชัยสัตว์รับสั่งถามด้วยความเป็นห่วง เป็นการแสดงความจงรักภักดีอย่างหนึ่งยังไงล่ะพระเจ้าค่ะ
ยิ่งเป็นห่วงหนัก หากการเสด็จนั้นเป็นความลับซะเหลือเกิน
คงไม่ได้เป็นความลับหรอกเพคะ แต่หญิงไม่เห็นจำเป็นว่าเวลาหญิงไปไหนมาไหนจะต้องเป่าร้องบอกใครด้วยนี่เพคะ จริงไหมเพคะ
หม่อมฉันว่าเรากลับกันดีกว่าฝ่าบาท องค์หญิงจะได้ทรงพักผ่อน หม่อมฉันทูลลา วันนี้องค์หญิงคงจะทรงพระสำราญมากขึ้น ไม่มากก็น้อย
ขอบพระทัยองค์ชายมากเพคะ ปานิสา
เหนื่อยไหม โปรดการทรงม้ามากนะพระเจ้าค่ะ
เพคะ ขี่ม้าไปรอบๆดูบรรยากาศสวยๆกับเพื่อนคุยที่รู้ใจเนี่ย ก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งนะเพคะ
เออ เช่นทรงรู้สึกเช่นนั้นจริงๆหรือพระเจ้าค่ะ
ถ้าหญิงไม่รู้สึกอย่างนี้หญิงก็คงไม่พูดเพคะ
อืม ถ้าเช่นนั้นหม่อมฉันมาเป็นเพื่อนทรงมาทุกวันนะพระเจ้าค่ะ เออ องค์หญิงหม่อมฉันมีเรื่องจะทูล
ไปส่งม้ากันต่อเถอะเพคะ เจ้าพี่ เจ้าพี่เพคะ พักบึ้งจัง
ทรงมีธุระอะไรจะใช้เสนาบดีหรือเปล่า
อืม เอาอีกละ เจ้าพี่ประชดประชันหญิงอีกละ เจ้าพี่ทรงงานหนักจนเราแทบไม่ได้พบกัน
เราต่างคนต่างทำงานเพื่อกุศลรัฐ แต่ละคนทำหน้าที่ของตัวให้ดีที่สุด ก็คงจะเพียงพอแล้ว
แต่ทรงงานนะก็ไม่ดีนะเพคะ น่าจะทรงหาความสำราญให้องค์เองบ้าง
รับสั่งถูกทีเดียว นี่ก็พยายามจะทำงานให้เสร็จเร็วๆจะได้พักผ่อนสักที
แล้วนี่เจ้าพี่จะเสด็จ อมริสาหรือเปล่าเพคะ หญิงอยากไปอมริสาจริงๆเลย เจ้าพ่อก็โปรดจะเสด็จอมริสาเหมือนกัน เอ๊ะแล้วนี่เจ้าพ่อไม่ได้รับสั่งกับเจ้าพี่เหรอเพคะ
รับสั่ง รับสั่งหลายเรื่องทีเดียว แต่บางเรื่องก็ยังตอบไม่ได้ง่ายๆ ขอตัวกลับไปทำงานก่อนนะ เฟื่องแก้ว
จ้า
ฉันจำเป็นต้องไปจริงๆ
เจ้าพี่ รอนานหรือเปล่าเพคะ หญิงเพิ่งกลับจากเฝ้าเจ้าพ่อเพคะ
นานแค่ไหนก็รอได้ เออหมายถึงว่า พระอาการเป็นยังไงบ้าง
ก็ทรงสบายขึ้นเพคะ แล้วเจ้าพี่มีเรื่องอะไรหรือเปล่าเพคะ
ก็ไม่มีอะไร ครับเพื่อนวันนี้ว่างก็เลย อยากจะพักผ่อนสมอง ก็นึกขึ้นได้ว่าที่นี่มีขนมอร่อย <laughs> พี่มารบกวนพระทัยน้องหญิงหรือเปล่า
อ๋อ ไม่เลยเพคะ เจ้าพี่ก็ทรงทราบนี่เพคะว่าหญิงชอบคุยกับเจ้าพี่
เออได้ข่าวมาว่า หมู่นี้ น้องหญิงชอบไปเที่ยวกับเจ้าชายบุษกร
เจ้าชายอุริสาให้มาถามแล้วเพคะ
ไม่ได้เจ้าชายไม่ทรงทราบ
อืมก็ จะไม่มีอะไรหรอกเพคะ หญิงเบื่อเบื่อ พอดีเจ้าชายบุษกรชวนไปเที่ยวหญิงก็ไปด้วย แต่หลังๆเนี่ยดูเจ้าชายบุษกรแปลกๆนะเพคะ หญิงว่าจะไม่ไปไหนด้วยละ
ทรงทราบเช่นนั้นพี่ก็สบายใจ พี่เป็นห่วงน้องหญิง
กลัวหญิงโดนหลอกเลยเพคะ ขอพระทัยเพคะที่ทรงเป็นห่วงหญิง ดูเหมือนจะมีเจ้าพี่เพียงองค์เดียวที่เป็นห่วงหญิง ไม่มีใครเป็นห่วงหญิงเลยเพคะ
น้องหญิง เอาอีกแล้ว ทำไมจะต้องทำถึงขนาดนั้น เพียงเพื่อให้เจ้าชายโอริสาสนใจเท่านั้นเองเหรอ ทำไมไม่โตเลยเป็นเด็ก
ถ้าเจ้าพี่เป็นหญิง เป็นใครสักคนที่เฝ้ารอ แล้วไม่มีใครสนใจ เจ้าพี่จะทรงทำยังไงเพคะ
น้องหญิง น้องหญิงมีค่ามากกว่านั้น พี่เคยบอกแล้วไง ว่าอย่าทำอะไรด้วยอารมณ์
เจ้าพี่ก็พูดได้ ใครๆก็พูดได้ เรื่องของความรัก ถ้าใครไม่โดนกับตัวเองก็ไม่รู้หรอกเพคะ หญิงรู้ ว่าหญิงทำตัวแย่มาก แต่มันก็เหมือนฟางเส้นสุดท้าย เจ้าพี่อย่าดุหญิงเลยเพคะ
ถ้าพี่รักใคร สักคน พี่ก็คงทำเช่นเดียวกับหญิง แต่หลังจากนั้น พี่จะหันกลับมามอง ยังคงมีคนอื่นๆที่เฝ้ามอง เฝ้ารัก แล้วก็เฝ้ารอน้องหญิง
ใครเลยเพคะ เจ้าชายชัยฉัตร หรือเจ้าชายบุษกร แค่คิดถึงหญิงก็จะแย่แล้วเพคะ